คิดแต่ว่าฉันนั้นลาทั้งทั้งที่ยังไม่มาไม่มาคบไม่มาหามาตัดสิน เรื่องที่เธอได้ยินจริงไม่จริงมาสัมผัสก่อนได้ไหม หาว่าฉันไม่ดีจะฉันไม่ดีจะฉันจะ หาว่ารักไม่จริงไม่ว่าที่ยินไม่ได้ก็ทิ้งไป แค่จับจับตาจับหน้าจับมือถือว่าเข้าใจ ให้เท่าที่ดีกว่า จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าได้ไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนมันเธอมาจับจะรู้จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน แล้วเธอน่ารักจับใจแล้วเธอน่ารักจับใจเอารักมาจับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่าแล้วเธอน่ารักจับใจแล้วเธอน่ารักจับใจก็เลยจะไปทำใจรอให้เธอรักมา นี่จะไม่ได้จะไม่ได้ไล่ให้ทันเอาให้จะไม่ได้ทำให้ตายอยากจะให้มาเธอจะจะ
จับปูจับปูใส่กันได้ไหมจับปูไหนไม่เอาสักอย่างเธอเอารักมาจับใจ
หาว่าฉันไม่ดีจะฉันไม่ดีจะฉันจะบอก หาว่ารักไม่จริงไม่ว่าที่ยิ้มไม่ได้ก็ทิ้งไป
แค่จับปูจับตาจับหน้าจับมือถือว่าเข้าใจ
ให้เท่าที่ดีกว่า จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าได้ไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนมันเธอมาจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน ก็เธอน่ารักจับใจก็เธอน่ารักจับใจเอารักมาจับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่าก็เธอน่ารักจับใจก็เธอน่ารักจับใจก็เลยจะไปทำใจรอให้เธอรักมา จับตรงนี้ ที่หัวใจ กล้าได้ไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนมันทำให้เธอจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน จับตรงนี้ ที่หัวใจ กล้าได้ไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบ สวัสดีครับ ก็ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่ซีคอนบางแคจ้า โอ้โห นี่ครับก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาในคอนเสิร์ตของผมนะครับเพราะดูจากเสื้อสีส้มนะครับ
เฮ้ย
เสื้อสีส้มเวทีก็สีส้มเห็นไหมครับ
เออเออ
ขอบคุณมากจริงๆครับ แขนส้มครับ
ครับ
จูนจูนหน่อยลูก
จูนอะไรครับพี่
เอ่อไม่ใช่คอนเสิร์ตเดี่ยวใครทั้งนั้นครับ นี่เป็นคอนเสิร์ต grand opening
อ๋อ
ของห้างซีคอนบางแค
อ๋อซีคอนบางแค
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับโดมครับ
ฮะครับ
มีเรื่องสงสัยอย่างหนึ่งครับ
อะไรครับ
ครับ
ที่พี่เคยจำได้เนี่ยผ่านมากี่ร้อนหนาวชีวิตเนี่ยพี่จำได้ว่าตอนหนุ่มๆเนี่ยพี่เคยเดินอยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์พี่
ตอนตอนหนุ่มหนุ่มตอนหนุ่มหนุ่มว่ะ
ตอนนี้ตอนนี้พี่เท่าไหร่แก่ตอนนี้แก่แล้วเหรอคะพี่แมน
นี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกพี่ไปซีคอนศรีนครินทร์เหรอ
ครับผม
นี่ตอนนั่งรถตู้มานี่คือหลับใช่ไหมไม่ได้ดูทางเลยไม่ได้เฉียดไปศรีนครินทร์เลยพี่
นี่อยู่บางแค
เออสาขาใหม่เออ
บางแค อ๋อทำไม
คือคือซีคอนเนี่ยเขามีทั้งที่ศรีนครินทร์ด้วย มีที่บางแคด้วย
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยอย่างนี้เดี๋ยวจับตีก้นเลยดีไหม
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
ครับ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 
เดี๋ยวก่อนครับ
ครับ
สงสัยมาก
คืออะไรครับพี่
คือที่นี่ที่นี่ที่บางแคคือเปิดใหม่เลยใช่ไหมครับห้างสรรพสินค้าพอดีมีคนนึงครับที่เขาแบบชอบช้อปปิ้งมากๆอ่า
ใช่เลยครับ อ๋อ
แล้วผมสังเกตแน่เลยว่าเดี๋ยวอีกไม่นานมานี้เนี่ย ก็คือที่บางแคเนี่ยเขาจะมีบ้านผู้ดูแลผู้สูงอายุเออ
อ้าว
พี่ พี่ Hunz รู้สึกยังไงบ้างครับที่อีกสักแป๊บพี่ Hunz ก็จะอยู่แถวนี้แล้วครับพี่ Hunz
โอ้โห
เออ
เอาละครับผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยว
อ่ะ
ทุกคนแคนฟังดีๆมีใครที่นี่จะทิ้งผมบ้างไหม
ครับ มั่นใจ
มั่นใจให้เขา
มั่นใจที่เขาทำมืออย่างนี้เนี่ยไม่เอานะไม่เอาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไอ้บ้านบางคงบางแคหรืออะไรเนี่ยผมไม่รู้แต่ว่า พี่ Hunz ครับ ครับวันนี้พี่แต่งตัวอะไรครับเนี่ยพี่
แต่งตัวอะไรครับ
นี่เลขอะไรเลขเลขสองเนี่ยใส่ทำไมเนี่ยฮะ
อ้าว
ใส่เลขสองแล้วเลขแปดไปไหนพี่
ห้า
ห้า
เอาแล้ว
อ่า
เอาแล้ว
เอาแล้วอ่า
เออพี่จะบอกว่า
เอาแล้วเอาแล้วเอา
ไม่มีเลขแปด
เอาแล้วอ่ะ
มันเกี่ยวอะไรแต่มีสีส้มเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ย ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่หมายถึงว่ามางานนี้งานเขาสีส้ม
อ๋อ
คิดอะไรกันอีกแล้วเนี่ย
ถูกถูกถูก
พี่ท่านครับพี่ท่าน วันนี้มานะครับ คนดูเขารอเราร้องร้องเพลงเขาฟังอยู่นะครับ เอาครับวันนี้นะพวกเราก็เตรียมเพลงมามากมายเลยนะครับ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะอัลบั้มของเราเลย
เพลงมากมาย
ไม่ใช่คือหมายความว่าพวกเราเนี่ยจะมีเพลงเพราะๆมาฝากมากมายโดยเฉพาะเพลงจากอัลบั้ม The Star แปดด้วย รับรองว่าได้ฟังกันเต็มอิ่มแน่นอนแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เรา จะร้องแล้วใช่ไหมคะว่าแต่ใครจะเริ่มร้องเป็นคนแรกดีอะคะพี่
ใช่
เออเอาไงดีครับ พี่ฮัทคิดพี่ฮัท
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนร้องเนี่ยพี่ถามสักนิดนึงได้ไหม
ว่าไงครับ
เพลงในอัลบั้ม The Star แปดมีเพลงอะไรบ้าง
อ่า
เพลงของโดมร้องยังไง เพลงของโดมร้องยังไง
ฟังไม่เป็น
โอเคครับเอาเป็นว่า
จะบอกให้เพลงของโดมเนี่ยคำอธิษฐานด้วยน้ำตา
ร้องไงครับพี่
เดี๋ยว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 
แล้วแล้วเพลงนี้ฮั่นร้องไงครับ
ร้องได้ไหม
เธอปิดใจฉันไปปิดใจฉันมาปิดใจฉันไป
อ่ะแล้วเพลงแกงส้มอ่ะ ร้องไง
จัดเลยพี่แคน
เดี๋ยวพี่ร้องให้เจ้าของเพลง
โอเค
สามสองหนึ่ง
มา
ฉันลืมตา เต้นแต่หัวไม่ได้อะ
ท่อนฮุกดิท่อนฮุก
โอเคแกล้งเล่นแกล้งเล่นอ่ะผม เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่ามีเพลงอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
เราจะมอบเวทีนี้ให้ใครดี
ใครก่อนดีครับ
พี่ครับผมรู้แล้วครับใช้วิธีไหนดี
อะไรครับ
ที่ไหน
เราลองโอนให้ออกกันไหม
ฮะ
ใคร
โอนไม่ออก
ใช่ครับโอนให้ออกครับ
ใครออกได้ร้องก่อนอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใครออก
โอน้อยออกคืออะไรพี่ไม่รู้จัก
แหมพอบอกจะไม่ให้อยู่บ้านบางแคนี่แอปเด็กทันทีเลย
เดี๋ยวค่ะพี่เดี๋ยว
มา
เอาโน้
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งผู้หญิงยังไม่ได้พูดค่ะพี่
อ๋อ
เออทำไมทำอย่างเงี้ย
พี่ ไม่ทันได้พูดเลยจะไปกันแล้วเดี๋ยวก่อน
จะไปแล้วให้เขาพูดก่อนพี่
พี่ พี่อยากจะบอก
ขอขอเสียงหน่อยได้ไหมคะเนี่ยผู้หญิงสามคนนะ โอเคชื่นใจ
โอเคโอเคชื่นใจ
โอเคมาโอนอยออก
มามามาเริ่มกันดีกว่าเราได้ออกกัน
อ่ะอ่ะ อ่ะเราไหนออกเราไหนออก
ตอนนี้กันตามกติกา
ใครออกร้องก่อนใช่ไหมครับ
เอาจริงนะครับอ่ะมา
อ่า ออกก่อนนะครับ
โอ้น้อย
ออก
ขอเสียงให้กับ